ล่าสุดครับ FIVB ได้ทำภาพบุ๋มบิ๋มมีกัวนูง้างมือที่จะตบลูกวอลเล่นะครับนั่นหมายความว่า FIVB นะครับจับตาดูคู่ทีมชาติไทยกับอิตาลีเป็นอย่างมากเลยนะครับจนทำให้แฟนๆชาวไทยหลายคนนะครับพิมพ์บอกกันเลยว่าเฮ้ยแอดมินเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร preview ก่อนเกมวันนี้ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันต้องขอขอบคุณรถยนต์ซูซูกินะครับมาพร้อมแคมเปญ Your Drink Don't Drive นะครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆของซูซูกิ Cause We Care เหนือความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ และก็สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมรับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศและก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันนี้เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับแชมป์เก่าอย่างอิตาลีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้โอ๊คคาดการณ์ว่าเป็นงานที่ยากนะครับแต่พอมาดูรายชื่อของนักกีฬาอิตาลีจริงๆแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่งานที่ยากขนาดนั้นนะครับเพราะเนื่องจากนักกีฬาหลายคนนะครับไม่ใช่ตัวหลักของอิตาลีเลยนะครับในเวที VNL อิตาลีใช้เวที VNL ในสนามแรกเนี่ยเพื่อเป็นการลองตัวผู้เล่นใหม่ๆนะครับซึ่งตรงนี้ครับมันจะส่งผลที่ดีต่อทีมชาติไทยมากๆครับมันจะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราชนะอิตาลีได้ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยถ้าชนะอิตาลี 3-0 เซตนะครับ ranking ของพวกเราเนี่ยคะแนนจะบวกถึง 18 แต้มเลยทีเดียวแต่ถ้าชนะ 3-1 3-2 คะแนนก็จะลดหลั่นกันมานะครับซึ่งถ้าจะมองจากตรงนี้แล้วเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับถ้าทีมชาติไทยชนะอิตาลีได้เพราะว่า ranking จะขยับและใน ranking ตรงนี้แหละถ้าทีมชาติไทยขยับไปที่ 10-11 ได้นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสในการที่พวกเราจะได้ไปโอลิมปิกโดยอัตโนมัติมีสูงมากๆครับเพราะฉะนั้นใน VNL ทุกแมตช์สำคัญจริงๆครับทีนี้เรามาคาดการณ์กันบ้างครับว่าเฮ้ยเกมวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความคิดส่วนตัวของแอดนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะความคิดเห็นของแอดนะครับแอดมองว่าถึงแม้ว่าอิตาลีชุด B นะครับแต่ก็ต้องพวกเราก็ต้องยอมรับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าอิตาลีเนี่ยชุดนี้ของพวกเขาเนี่ยก็คร่ำหวอดในวงการวอลเลย์บอลลีกของอิตาลีมานะครับถึงแม้พวกเขาจะไม่ติดตัวทีมชาติแต่ประสบการณ์และวิธีการเล่นของพวกเขาเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์สูงมากครับเรียกว่ารอบจัดเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าต่อให้พวกเขาไม่มีประสบการณ์ใน VNL หรือมีน้อยเนี่ยแต่ฝีไม้ลายมือพวกเขาไม่ได้อ่อนด้อยนะครับบอกได้เลยว่าพวกเขาเนี่ยไม่หมูและทีมชาติไทยก็ยังมีโอกาสที่จะชนะยากอยู่พอสมควรนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะชนะเนี่ยมันมีเยอะขึ้นกว่าเราเจออิตาลีชุด A อยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็มองว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของทีมชาติไทยของเราที่จะมีโอกาสคว้าชัยชนะในการเจอกับอิตาลีได้เหมือนกันครับและถ้าเราชนะขึ้นมาแน่นอนครับ ranking ได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่2 นะครับมันเป็นการเปิดเลิกเปิดหัวได้อย่างดีมากๆครับในการชนะแมตช์แรกของเราชนะอิตาลีแล้วต่อไปเจอแคนาดาเจอโปแลนด์เจอเกาหลีเนี่ยมันไม่กลัวแล้วนะครับแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาโอเคแหละแพ้อิตาลีมันก็คงจะไม่เป็นไรมากมายนะครับแต่อาจจะมีใจเสียอยู่บ้างเพราะฉะนั้นอุ้มมองว่าขอให้ชนะเป็นดีที่สุดหรืออย่างแย่เลยนะครับเราได้เซตมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในการเจออิตาลีถึงแม้จะชุด B แต่ก็ไม่ใช่ชุด B ที่กะโหลกกะลาเป็นชุด B ก็แข็งแกร่งพอสมควรเหมือนกันครับ ซึ่งวันนี้ครับสิ่งที่พวกเราอาจจะต้องเตรียมใจกันไว้บ้างนะครับก็คือในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าการเข้าขารู้ใจเนี่ยคือโค้ชด่วนเนี่ยวางโปรแกรมซีเกมไว้เป็นโปรแกรมที่พวกเราเนี่ยจะได้เป็นการซ้อมใหญ่ของทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าด้วยสาเหตุหลายๆสาเหตุเนาะจากพรพันธ์เจ็บจากบุ๋มบิ๋มเพียวๆบินมาช่วยทีมช้าติดภารกิจกับซาริเย่อย่างเงี้ยมันจึงทำให้เวทีซีเกมก็กลายเป็นเวทีที่อาจจะไม่ได้ซ้อมใหญ่แบบเต็มที่นะครับจังหวะการเซตการผิดพลาดอะไรแบบนี้ว่าวันนี้อาจจะมีให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเราอาจจะต้องทำใจในเรื่องนี้กันไว้ก่อนแต่โอ๊คเชื่อว่าก็มันไม่ได้เยอะแยะมากมายหรอกอาจจะมีแค่ลูก2ลูกอะไรแค่นั้นเองนะครับยังไงวันนี้ครับเชียร์เต็มที่แน่นอน3 ทุ่มตรงเจอกันอย่างแน่นอนครับผม Oaker บรรยายสดเหมือนเดิมนะครับแล้วคู่ 5 โมงครึ่งบรรยายสดด้วยนะครับคู่ญี่ปุ่นกับทางโดมินิกันนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ